สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda City รุ่นซีดานหรือ สี่ ประตูค่ะ กับคันนี้รุ่นเริ่มต้นนะคะ เอส ซี วี ที สีเทาเมทิเออรอยด์ราคาจำหน่ายคันนี้สีนี้นะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ และเช่นเคยสำหรับคันนี้รถของลูกค้าเมย์เองค่ะ เตรียมส่งมอบวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ฤกษ์ของลูกค้าในช่วงเวลา เก้านาฬิกาค่ะ ในช่วงเช้าของวันนี้นะคะ ก็มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะว่ารถยนต์ Honda City Sedan คันนี้นะคะ ในรุ่นเริ่มต้นติดอุปกรณ์ตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะ สำหรับภายนอกนะคะ เริ่มต้นกันจากฟิล์มกันก่อนเลยค่ะ คันนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิก สาม เอ็ม S Edition นะคะ เป็นรายการแถมค่ะ ลูกค้าเลือก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับบานหน้า และรอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีออกบัตรรับประกันให้ เจ็ด ปีเต็ม ติดตั้งที่ศูนย์โดยช่างฟิล์มของ สาม เอ็ม นอกจากนี้นะคะ ด้านหน้าติดตั้งไฟตัดหมอกค่ะ ซึ่งไฟตัดหมอกนะคะ เป็นของแท้ อุปกรณ์ตกแต่งแท้จาก Honda ค่ะ ราคาปกติ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ เป็นแบบหลอด แอล อี ดี แล้วก็เปลี่ยนสวิตช์ก้านไฟ ซึ่งควบคุมการเปิดและการปิดที่ก้านไฟเหมือนแบบตัวท็อปเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังติดตั้งสเกิร์ตรอบคันค่ะ สำหรับสเกิร์ตนะคะ ชิ้นงานด้านหน้า เรียกว่าโมไอนะคะ เป็นชิ้นงานชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวค่ะ ทำสีดำเงานะคะ ติดที่ขอบกันชนด้านล่างนะคะ สำหรับสเกิร์ต นอกจากจะติดตั้งเพื่อความสวยงามแล้วนะคะ ยังเป็นเกราะป้องกันนะคะ ตัวรถอีกด้วย ถ้าเกิดมีการครูดนะคะ การชน ก็จะเดินก็จะโดนชุดแต่งก่อนนะคะ ซึ่งสามารถถอดซ่อมได้ แล้วก็สั่งเคลมชิ้นใหม่ติดตั้งเพิ่มได้ค่ะ ล้อแม็กนะคะ คันนี้ก็เปลี่ยนเป็นล้ออัลลอยหรือว่าล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ดีไซน์จะเป็นแบบของโมดูโล เป็นของแท้นะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ ซึ่งใช้ยางติดรถยนต์ตัวเดิมนะคะ ขนาดของยางค่ะ หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ หนึ่งห้า ค่ะ ตัวล้อแม็กนะคะ ก็จะมีดีไซน์แบบน็อตสี่รูนะคะ แล้วก็เป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำค่ะ ยางรถยนต์ก็จะเป็นของ Maxxis นะคะ ถัดมาค่ะ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ จะเป็นแบบโมดูโลค่ะ ชิ้นงานก็จะทำสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำเงา มีสัญลักษณ์ของคำว่าโมดูโลนะคะ ติดตั้งที่ชิ้นงานของสเกิร์ตด้วยนะคะ บ่งบอกของความเป็นชุดแต่งแท้นั่นเองค่ะ คิ้วตกแต่งซุ้มล้อด้านหน้านะคะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งแท้จาก Honda ค่ะ เป็นรายการแถมนะคะ ชิ้นงานก็จะเป็นแบบโครเมียม ด้านในจะเป็นสีดำพร้อมกับสัญลักษณ์ของคำว่า City ค่ะ ติดตั้งทั้งสองด้านนะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของซุ้มล้อด้านหน้าค่ะ คิ้วกันศาสตร์ค่ะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งแท้จาก Honda เช่นเดียวกันนะคะ เป็นรายการแถม คิ้วกันศาสตร์จะถูกติดตั้งที่ขอบประตูด้านบนนะคะ ทั้งสี่ประตูค่ะ และเพิ่มความทนทานกับตัวล็อกนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ตกแต่งของแท้นะคะ ก็จะมีตัวล็อกซึ่งสามารถยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ จากเดิมจะติดแค่กาวสองหน้านะคะสำหรับอุปกรณ์ตกแต่งประดับยนต์ค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีสปอยเลอร์นะคะ แล้วก็สเกิร์ตแบบโมไอดีไซน์แบบท่อคู่ค่ะ สำหรับสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ท่อคู่นะคะเป็นการดีไซน์ของสเกิร์ตเท่านั้นจะไม่ใช่ท่อจริงนะคะ ชิ้นงานก็จะทำสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำเงา สปอยเลอร์แบบนี้เรียกว่าโมไอนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ สปอยเลอร์เมมีให้เลือกสองแบบนะคะ ก็จะมีแบบนี้เรียกว่าโมไอ หรือจะติดตั้งแบบ อาร์ เอส นะคะ จะเป็นเหมือนอ่าตูดเป็ดนะคะ เรียกว่า ducktail นะคะ สามารถเลือกสีได้ด้วย จะทำเป็นสีดำแบบรุ่น อาร์ เอส หรือจะทำสีเดียวกับตัวรถก็ได้ค่ะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะคะ รุ่นนี้เป็นดีเซล เอ่อ รุ่นนี้เป็นเบนซินนะคะ ขออภัยค่ะ สามารถเลือกเติมได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า และสูงสุดที่ อี ยี่สิบ ความประหยัดสูงสุด ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ยังทำพ่นกันสนิมค่ะ สังเกตจากซุ้มล้อด้านในนะคะ จะเป็นสีดำ คันนี้ผ่านการพ่นกันสนิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งช่างก็จะยกรถของลูกค้าขึ้นนะคะ แล้วก็พ่นบริเวณใต้ท้องรถ แล้วก็จุดที่เป็นเหล็กทุกจุดค่ะ สำหรับพ่นกันสนิมนะคะ แพ็กเกจนี้ ราคา สี่พันห้าร้อย บาท แต่ว่าเมย์แถมเพิ่มให้สำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็รับประกันให้ เจ็ด ปีเต็ม สามารถกลับมาพ่นน้ำยาพ่นกันสนิมซ้ำได้ทุก หก เดือน อีก สิบสี่ ครั้งด้วยกัน กลับมาทำที่ศูนย์ที่ซื้อรถเท่านั้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คันนี้เมย์ยังได้ทำเคลือบแก้วให้ด้วยนะคะ ซึ่งเคลือบแก้วก็จะเป็นน้ำยาของ สาม เอ็ม นะคะ เมย์รับประกันให้ สาม ปีเต็ม แพ็กเกจมีทั้งหมด หก ครั้งนะคะ กลับมาทำซ้ำที่ศูนย์ได้อีก หก ครั้ง ทุก หก เดือนค่ะ รวมรับประกัน สาม ปีเต็ม สำหรับเคลือบแก้วแล้วก็พ่นกันสนิมนะคะ เมย์ทำให้อย่างละ หนึ่ง ครั้งนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถโดยที่ไม่ตัดแพ็กเกจค่ะ ถ้ากลับเข้ามาทำซ้ำนะคะ ก็จะมีค่าแรงช่าง เคลือบแก้วก็ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทต่อครั้งนะคะ ส่วนพ่นกันสนิม สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทต่อครั้งค่ะ สามารถนัดหมายล่วงหน้าก่อนได้นะคะ เวลาที่จะเข้ามาเคลือบแก้วพ่นกันสนิมหรือเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง สามารถนัดหมายกับเมย์นะคะ ผ่านเมย์ได้ เมย์ลงนัดกับฝ่ายบริการให้เข้ามาจะได้ทำเลยนะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนเข้ามาหนึ่งวันนะคะ สมมุติถ้าลูกค้าจะเข้าวันจันทร์ รบกวนนัดหมายภายในวันเสาร์นะคะ เพราะว่าวันอาทิตย์ ศูนย์บริการปิดนะคะ ไม่สามารถนัดหมายได้ค่ะ เดี๋ยวเมย์พาไปชมด้านในกันบ้างนะคะ ว่ามีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะ ในรุ่น S นะคะ มือจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ไม่มีสวิตช์สำหรับควบคุมการล็อกและปลดล็อกที่มือจับประตู ควบคุมโดยรีโมทนะคะ สามารถล็อกจากรีโมทแล้วก็ปลดล็อกจากรีโมทได้ แล้วก็คันนี้เมย์ติดตั้งเบ้ากันรอยนะคะ เป็นแบบเคลปล่านะคะ ของมูเก้นค่ะ ติดให้ทั้งสี่ประตูเลยนะคะ ด้านในค่ะ ในรุ่นนี้เดิมคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ เมย์เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้า ลูกค้าเลือกเบาะหนังสีดำ ตะเข็บสีเทาค่ะ รับประกันให้ สาม ปีนะคะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยทำงานได้เป็นแบบอย่างปกตินะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิม ในส่วนที่เป็นผ้าทุกจุดนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นหนังให้ค่ะ คิ้วบันได แอล อี ดี นะคะ แบบมีไฟก็จะมีไฟเฉพาะคู่หน้านะคะ ส่วนด้านหลังก็จะไม่มีไฟค่ะ ผ้ายางปูพื้นนะคะ ปูให้ทุกตำแหน่งที่นั่ง แล้วก็มีไฟส่องเท้าด้วยนะคะ แสงจะเป็นสีขาว มีแป้นวางเท้าดีไซน์สปอร์ตนะคะ ตัวนี้ที่เป็นติดตั้งเพิ่มค่ะ เป็นรายการแถมนะคะ ด้านในค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ มาตรวัดหน้าปัดเรือนไมล์ ตัวเลขเป็นสีขาวหน้าปัดเป็นแบบวงกลมนะคะ อ่านค่าได้ง่ายมากค่ะ มีรอบเครื่องยนต์ รอบความเร็วนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นบอกสถานะของนาฬิกาหรือว่าเวลานะคะ เลขไมล์รวมนะคะ คันนี้เริ่มต้นที่ สิบสาม กิโลเมตรนะคะ ตำแหน่ง P คือตำแหน่งเกียร์นะคะ ยี่สิบเก้า องศาคืออุณหภูมิภายนอกรถนะคะ ปริมาณน้ำมัน ตอนนี้เมย์เติมให้ ห้า ลิตรนะคะ เวลาที่ลูกค้ามารับรถที่ศูนย์ก็จะมีน้ำมันอยู่ในรถให้ ห้า ลิตรค่ะ หน้าจอเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้จะเป็นจอ Android นะคะ เป็นจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ ขนาด เก้า นิ้วนะคะ รองรับอะไรบ้าง บลูทูธ นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็จะมีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี อยู่ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับกล้องสองภาพด้านหลัง เมื่อใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะแสดงภาพ แล้วก็มีเส้นกะระยะนะคะ สีเขียวปลอดภัยค่ะ สีเหลืองก็อันตรายนะคะ แต่ว่าถ้าสีแดงนี้ก็ไม่ควรจะเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าใกล้กับตัวรถมากๆนะคะ ถ้ายังไงก็สามารถลองกะระยะนะคะ สิ่งกีดขวางที่บ้านกันก่อนได้นะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจแล้วก็สามารถดูได้ว่าจะถอยให้ใกล้ไกลขนาดไหนนะคะ ถัดลงมาค่ะ เป็นแอร์นะคะ ระบบแอร์ก็เปิดปิดนะคะ ที่ปุ่ม on off ตรงนี้นะคะ เพิ่มพัดลมหมุนขวา ลดพัดลมหมุนซ้ายนะคะ เลือกทิศทางแอร์ค่ะ จะให้ลมแอร์ออกทางไหน ออกด้านหน้าอย่างเดียว ด้านหน้าด้วยลงเท้าด้วย ลงเท้าอย่างเดียว แล้วก็ลงเท้าด้วยไล่ฝ้าด้านหน้าด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นความเย็นนะคะ เย็นน้อยสุด เย็นมากสุดนะคะ ก็สามารถเพิ่มได้ ลดหมุนซ้าย เพิ่มหมุนขวานะคะ หรือเวลาที่เราจอดรถตากแดดไว้ เราเข้ามาในรถนะคะ ต้องการความเย็นเร็วสุดให้กดแม็กคูลค่ะ ห้องโดยสารจะเย็นเร็วขึ้นนะคะ ถ้าใช้แม็กคูลนะคะ ไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลังค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ ปุ่มสตาร์ทนะคะ ก็จะอยู่ที่ด้านขวาของพวงมาลัยนะคะ เวลากดสตาร์ทก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ กุญแจต้องอยู่ในรถและตำแหน่งเกียร์ต้องอยู่ที่เกียร์ P ค่ะ ส่วนการดับเครื่องนะคะ ก็ตำแหน่งเกียร์อยู่ที่เกียร์ P นะคะ แล้วก็กดปุ่ม stop ได้เลยปุ่มเดิม โดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกค่ะ คันนี้ติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถแบบโมดูโลนะคะ ของแท้ค่ะ ช่างก็จะติดตั้งให้โดยเก็บสาย ไม่มีสายไฟระยงระยางเลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็ทุกตำแหน่งที่นั่งก็จะมีเข็มขัดนิรภัยนะคะ แล้วก็ นั่งสบายค่ะ พื้นที่เหนือเข่าจะเยอะมากๆนะคะ ทำให้ นั่งสบายทั้งผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่ค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดตั้งก็เปลี่ยนสวิตช์ก้านไฟให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ เดิมจะไม่มีตัวนี้นะคะในรุ่น S แต่ว่าถ้าติดตั้งไฟตัดหมอกก็คือเปลี่ยนก้านให้เลย สามารถควบคุมการเปิดและการปิดที่ก้านไฟได้ การเปิดไฟตัดหมอกนะคะ จะต้องเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าควบคู่ด้วยนะคะ เพราะถ้าปิดไว้แล้วเปิดไฟตัดหมอกอย่างเดียว ไฟตัดหมอกไม่ทำงานนะคะ จะไม่ติดค่ะ ด้านหลังนะคะ อย่างที่เมย์แจ้งไป คิ้วบันไดก็จะเป็นแบบไม่มีไฟ แต่ว่าเป็นของแท้ เป็นชุดเดียวกับที่ติดตั้งในชุดที่เป็น แอล อี ดี นะคะ แต่ในชุดที่ติดตั้งด้านหลังเนี่ยจะไม่มีไฟค่ะ ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งได้อย่างสบายค่ะ ประตูด้านหลังนะคะ ก็จะมีสวิตช์ปุ่มล็อกเด็กนะคะ เวลากดลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ ผู้โดยสารที่อยู่ด้านในจะไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้นะคะ ป้องกันเด็กเปิดประตูออก วิธีแก้ก็คือให้คนด้านนอกเปิดให้แล้วก็มาดันสวิตช์ตัวนี้ขึ้น ถ้าต้องการเปิดจากด้านในได้นะคะ สวิตช์ล็อกเด็กจะมีที่ประตูด้านหลังทั้งสองฝั่งค่ะ กุญแจรถนะคะก็จะเป็นแบบนี้ กุญแจรีโมทนะคะ ก็มีปุ่มล็อกปุ่ม ปลดล็อกแล้วก็เปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ เดี๋ยวเมย์แนะนำการเปิดฝากระโปรงท้ายค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ เปิดจาก ด้านในรถนะคะ ก็คืออยู่ข้าง เบาะนั่งคนขับนะคะ ดึงขึ้นประตูด้านหลัง ฝากระโปรงด้านหลังก็จะเปิดขึ้นแบบนี้นะคะ ก็สามารถเปิดขึ้นได้เลย หรือเปิดจากมือจับประตู อ๋อ ขออภัยค่ะ รุ่นนี้รุ่น S เปิดไม่ได้นะคะ ก็เปิดจากรีโมทค่ะ โดยการกดรีโมทค้างไว้ หนึ่ง วินาทีค่ะ แบบนี้ ก็สามารถเปิดฝากระโปรงท้ายได้นะคะ ด้านหลังก็จะมีรายการแถมเป็นกระบะถาดท้ายนะคะ มีชุดแม่แรงนะคะ แล้วก็เครื่องมือประจำรถ ด้านล่างก็จะมีล้ออะไหล่ ล้ออะไหล่นะคะ แม่แรงอยู่ตรงนี้ เป็นอุปกรณ์ประจำรถค่ะ กล้องส่องภาพด้านหลังตัวนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะ มาพร้อมกับจอเครื่องเสียง เก้า นิ้วที่ติดตั้งให้เป็นรายการแถมนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่ติดตั้งในรถยนต์ Honda City รุ่น S CVT สีเทาเมทิเออรอยคันนี้รถของลูกค้าเมย์ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ กับการสอบถามโปรโมชั่นก็ทักไปแชทนะคะที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้านะคะ ชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะคะ แนะนำเป็นตัวอย่างก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ ดาวตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือนนะคะ ได้ฟรีประกัน แล้วก็รายการอุปกรณ์ตกแต่งของคันนี้นะคะ มีทั้งที่เป็นรายการแถม แล้วก็เป็นรายการติดตั้งเพิ่มก็คือมีค่าใช้จ่าย แต่ว่าจ่ายในราคาพิเศษมากๆนะคะ ไม่ได้แถมทั้งหมดนะคะ แต่ว่าได้ในราคาพิเศษมากๆนะคะ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมทักไปที่แชทเพจเมย์นะคะ เซลเมโคราชฮอนด้า เมย์ตอบเองทุกแชทนะคะ ตอบเองทุกคำถาม ใบเสนอราคาก็คิดคำนวณให้เองนะคะ อย่าลืมสำหรับท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะเป็น Honda รุ่นไหนสีไหนนะคะ ก็ทักไปถามได้ ตอนนี้แนะนำสั่งจองล่วงหน้านะคะ วางแผนการซื้อล่วงหน้า เนื่องจากว่าสต็อกรถมีจำนวนจำกัดนะคะวันนี้ก็อาจจะเช้าๆนิดนึงนะคะ พูดผิดบ้างยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ เจ็ดโมงเช้า มาเตรียม เตรียมรถรอส่งมอบในช่วง เก้าโมงเช้าวันนี้นะคะ หรือท่านใดอยากจะมาแวะชมรถที่โชว์รูมนะคะ ก็สามารถมาได้ค่ะ โชว์รูมตั้งอยู่ติดถนนมิตรภาพขาเข้าจังหวัดนครราชสีมาตรงข้ามตลาดเซฟวัน โคราชฮอนด้าออโตโมบิลจำกัดนะคะ หรือ ท่านใดนะคะที่ต้องการอยากจะซื้อรถแต่ไม่สะดวกเข้ามาที่โชว์รูม เมย์มีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ หลังจากที่ลูกค้าโอนจองเข้าบัญชีบริษัทเรียบร้อยแล้ว เมย์มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ติดต่อไปทำสัญญาไฟแนนซ์ถึงที่ และมีบริการจัดส่งด้วยนะคะ ด้วยรถเทรลเลอร์สไลด์ค่ะ ชอบแบบไหนนะคะ อยากได้แบบไหนก็ทักหาเมย์นะคะ ที่เพจเซลเมย์โคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปถัดไปจะเป็นรุ่นไหนสีอะไรของรถยนต์ Honda ฝากติดตามกันด้วย ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วย แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ